โฟล วูล์ฟเฟีย ประกาศความสำเร็จพัฒนาผำเปิดตัวนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์สู่ superfood สุดยอดอาหารแห่งอนาคต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเมธามีแต้ม ผู้ก่อตั้งและ Chief Technologist ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวิษุวัต สงนวล ผู้ร่วมก่อตั้งและ Chief Strategist บริษัท แอดวานซ์ กรีนฟาร์ม จำกัด บริษัท แอดวานซ์ กรีนฟาร์ม จำกัด ในฐานะบริษัทสตาร์ทอัพผู้พัฒนานวัตกรรมการเพาะเลี้ยงผำหรือวูล์ฟเฟีย ซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นของประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกอาหาร superfood แห่งอนาคตของโลก ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรมการเพาะเลี้ยงและผลิตภัณฑ์วูล์ฟเฟีย ภายใต้แบรนด์ โฟล วูล์ฟเฟีย งานนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวสุภมาศอิสรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กล่าวปาฐกถาพิเศษค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นงานเปิดตัวนวัตกรรมของบริษัท Advanced Green Farm นะคะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครั้งเดียว ห้า ตัวรวดเลยภายใต้แบรนด์ โฟล วูล์ฟเฟีย ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไข่ผำหรือ Wolffia ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็นอาหาร superfood สัญชาติไทยที่แท้ทรู ที่ทั่วโลกกำลังต้องการมากๆเลยในขณะนี้ค่ะ
ผมก็ทุกท่านทราบว่าไข่ผำก็เป็นสมบัติของประเทศไทยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วท่านอาจจะไม่ทราบว่าต่างชาติอยากจะได้นะครับแต่ว่าไข่ผำที่อาจจะเห็นเห็นทั่วๆไปเนี่ยคือชาวบ้านเก็บมาจากธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราเล็งเห็นว่าการจะสู่ตลาดโลกได้เนี่ยเราจะต้องพัฒนานวัตนวัตกรรมการเพาะเลี้ยงนะครับให้สามารถเพาะเลี้ยงได้อย่างมีคุณภาพสามารถเข้าอุตสาหกรรมอาหารได้นั้นฟาร์มเราเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่เปิดตัวการที่เราเพาะเลี้ยงด้วยสเกลใหญ่ๆและใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นพื้นฐานนะครับผมครับก็คือเราเน้นสามเรื่องนะครับคือเรื่องของโภชนาการนะครับต้องการให้ไข่ผำเนี่ยโภชนาการก็สูงอยู่แล้วนะครับเราต้องให้ได้สูงอย่างที่เราคาดหวังหรือสูงกว่านั้นอีกนะครับซึ่งเราก็มีวิทยาศาสตร์ที่มาช่วยเพิ่มตรงนี้นะครับเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนเราอยากจะทานอาหารที่ปลอดภัยปราศจากพวกยาฆ่าแมลงนะครับหรือสิ่งปนเปื้อนนะครับซึ่งการเพาะเลี้ยงในระบบปิดที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับช่วยตอบโจทย์นะครับแล้วก็มีระบบเรื่องของที่ เอ็น ไอ เอ เราได้ทุนมาในการทำความสะอาดนะครับทำให้ ผู้บริโภคเชื่อมั่นได้นะครับว่ารับประทานอาหารที่ดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะไม่คาดถึงก็คือเรื่องของความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมของเรานะครับซึ่งเราให้ประเด็นเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยครับผมตลาดต่างประเทศจริงๆแล้วเราได้รับการติดต่อจากต่างประเทศทุกสัปดาห์เลยครับทั้งอเมริกาญี่ปุ่นครับเรามีส่งไปต่างประเทศแล้วบ้างนะกำลังทดลองอยู่หรือก็ขายรายย่อยแต่ว่าตอนนี้ก็มีรายใหญ่ต่างประเทศกำลังขอจอง ให้เราผลิตปริมาณหลายๆตันแล้วครับแล้วส่งออกไปด้วยครับผมญี่ปุ่น อเมริกา ออสเตรเลีย จีนครับ ส่วนใหญ่แล้วคือเรารับประทานเป็นแกงเป็นอาหารไทยแต่พอไปต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็น superfood powder ผสมในสมูทตี้ shake เขย่าอันเนี้ยที่ตอบโจทย์ของเขาครับผมครับเหมาะกับอาหารต่างชาติมากๆใส่ในพาสต้าพิซซ่าพวกนี้ได้หมดเลยครับ
วันนี้ก็ในตัวแทนของคนที่รักสุขภาพแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมค่ะ รู้สึกว่าวูฟเฟียหรือว่าไข่ผำเนี่ยมันไม่ได้เหม็นเขียวหรือว่าไม่ได้ขมอย่างที่คิดในตอนแรกค่ะ แล้วก็กินแล้วก็คือว้าวอร่อยมาก โดยเฉพาะไอศครีมไข่ผำค่ะ กินกับไข่ผำสดเนี่ยคือเหมือนเรากิน texture ของไข่กุ้งแล้วมันทำให้ไอติมของเรากินแล้วมันมีมิติอะค่ะ มันดีมากๆเลยค่ะ
ก็เราเป็นครั้งแรกที่เราเปิดตัวนะครับทั้งฟาร์มแล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยในนี้ก็คือผู้บริโภคจะได้มั่นใจว่าไข่ผำไม่ใช่ไข่ผำที่เคยรู้จักเป็นไข่ผำที่ผลิตโดยเทคโนโลยีที่เน้นเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ความยั่งยืนครับนั่นก็คือเดือนหน้าเราก็จะ วางขายครับรวมถึงเรื่องของส่งออกด้วยใช่ไหมครับ
สำหรับตัวสดก็มีขายแล้วที่ Tops Supermarket นะคะ แล้วก็กำลังจะออกขายที่แมคโครค่ะ ในบางสาขานะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาอีกหลายที่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเราทำมาให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคอะนะคะ เพราะว่า ผู้บริโภคแต่ละกลุ่มก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามาเป็นตัวสด อายุการใช้งานอาจจะสั้นนิดนึง เขาอยากได้แบบที่พกพาสะดวกทานง่าย บางครั้งสำหรับวัยแบบเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะอยากได้สิ่งที่อาจจะรสชาติหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่ออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคต้องการแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวผงชงก็ตอนเช้าทานได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ก็คิดว่าเอ่อในแง่ของเราเป็นธุรกิจขนาดเล็กมากๆอะนะคะ ก็อยากให้คนไทยอะค่ะได้รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นของพวกเราทุกคนที่ถ้าเราช่วยกัน เราสามารถทำให้สิ่งนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เหมือนกับที่ทุกคนรู้ว่าถ้าไปทานชาเขียวที่ดีที่สุดในโลก ไม่ว่าจะผลิตจากที่ไหนบ้าง แต่ยังไงถ้าจะเอาที่ดีที่สุดในโลกก็จะต้องไปที่ญี่ปุ่น ดังนั้นผำเนี่ยค่ะมันควรจะเป็นสินค้าที่ทุกคนคิดแล้วก็ภาคภูมิใจว่ามันเป็นสินค้าของคนไทย ทั่วโลกต้องการสิ่งนี้และรู้ว่ามันเป็นของดีของคนไทยค่ะ
ก็ในมุมมองของสิ่งแวดล้อมนะคะ การใช้เขาเรียกว่าทรัพยากรในการผลิตพืชออกมาอย่างไข่ผำเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่น้อยนะคะ อย่างน้ำหรือว่าตัวพลังงานต่างๆ ซึ่งมันตอบโจทย์ในการดูแลสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วในเรื่องของกระบวนการผลิต และการหันมาบริโภคพืชก็ถือว่าเป็นการช่วยโลกหรือช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าการบริโภคไข่ผำเนี่ยมันมันสามารถช่วยสิ่งแวดล้อมและก็สามารถทำให้เราสุขภาพดีด้วยเพราะว่าอุดมไปด้วยอาหารสารอาหารโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ซึ่งหาได้ยากมากๆในพืชชนิดอื่น
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์จาก โฟล วูล์ฟเฟีย ไว้ในอ้อมใจของคนไทยทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติของประเทศไทยจริงๆ แล้วก็ กำลังจะได้รับแรงผลักดันนะคะ จากทางรัฐบาล จากทางทางนักวิจัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องได้รับการสนับสนุนจากคนไทยทุกคนค่ะ